3 ข้อสำคัญนะคะที่นะคะสำหรับคนที่เป็นสายเทพเนี่ยถ้าเกิดอยากจะเพิ่มโอกาสนะคะเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มช่องทางนะคะเพิ่มศักยภาพในการติดต่อสื่อสารหรือรับนะคะกระแสพลังงานจากองค์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เนี่ยนะคะที่ควรจะต้องทำนะคะประการแรกนะคะประการแรกเนี่ย มันเป็นเรื่องของการนึกถึงนะคะกระแสจิตของเรานะคะคือท่านเป็นโลกทิพย์นะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องใช้เนี่ยก็คือสิ่งที่มันเป็นทิพย์ทิพย์ก็คือนามธรรมนะคะในเรื่องของความรู้สึกความเชื่อมั่นความศรัทธาแล้วมันจะต้องเป็น พลังงานในโลกทิพย์ในฝ่ายที่เป็นบวกด้วยนะคะนั่นก็คือนึกถึงท่านแล้วมีจิตที่ดีอะนะคะจิตที่ดีจิตที่เป็นบุญจิตที่เชื่อมั่นในท่านอะไรแบบนี้มันจะต้องเป็นเชิงบวกนะคะเนี่ย การที่นึกถึงท่านเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นนึกถึงแล้ว เคารพท่านอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะเนี่ยก็คือเขาเรียกว่านึกถึงบวกกับความคิดหรือความรู้สึกที่เป็นพลังงานบุญนะคะเนี่ยตรงเนี้ย การที่เปิด เรานึกถึงท่านบ่อยๆเนี่ยช่วงแรกๆเราอาจจะรู้สึกเอ้ยเราไม่เห็นรู้สึกอะไรกลับมาเลยว่าท่านรับรู้หรือเปล่านะคะแต่ไปๆมาๆเนี่ยทำบ่อยๆเข้านะคะย้ำๆเข้าไปเนี่ยนะคะย้ำๆเข้าไปเนี่ยมันจะเริ่มมีพลังงานแล้วเหมือนเราทำเหมือนเราออกกำลังกายทุกวันอะนะคะวันแรกก็ยังไม่รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงนะคะวันต่อๆไปนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าวันไหนขึ้นมาเฮ้ยรู้สึกร่างกายมันแข็งแรงสุขภาพดีขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าการทำย้ำๆซ้ำๆคือการออกกำลังกายนะคะบ่อยๆนะคะอันนี้ก็เหมือนกันเราออกกำลังกายให้กับ ช่องทางกระแสจิตในการสื่อสารของเรานะคะเมื่อทำบ่อยๆนะคะเนี่ยแหละจิตเราในด้านนะคะที่เอาไว้สื่อสารเนี่ยมันจะมีพลังมากขึ้นนะคะนึกถึงท่านบวกกับศรัทธานะคะข้อ2นะคะข้อ2เนี่ยนะคะแน่นอนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องการเรื่องของบุญนะคะ บุญของเราที่เราทำหรือท่านมาทำให้เราทำบุญเนี่ยตรงเนี้ยท่านก็ได้บุญนะคะเนี่ยท่านถ้าท่านเป็นเหตุให้เราได้ทำบุญนะคะท่านก็จะได้บุญเนี่ยตรงเนี้ยก็ต้องทำบุญแล้วนึกถึงท่านนะคะมันก็จะคล้ายๆกับข้อแรกนะแต่อันเนี้ยมันจะเจาะจงหน่อยคือเมื่อทำบุญแล้วนะคะอุทิศเลยนะคะอุทิศขอบุญนี้จงสำเร็จแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นองค์นี้ก็ว่าไปนะคะขอให้ท่านญาณบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยมันเป็นการที่เรายกระดับจิตใจตนเองนะจากผู้ขอเป็นผู้ให้นะคะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะสำคัญมากๆมันจะเปิดนะคะพลังงานนะคะแล้วก็เพิ่มช่องสัญญาณนะคะให้กับเรานะคะ แล้วก็ข้อ3เนี่ยนะคะเราจะต้องเขาเรียกว่าเคลียร์คลื่นรบกวนของจิตของเราอะนะคะคลื่นรบกวนก็คือความกิเลสเครื่องกังวลความฟุ้งซ่านความเศร้าหมองนะคะตรงเนี้ยเรานึกถึงท่านนะคะบางทีมันก็ยังแอบแอบเศร้าหมองเราทำบุญนะคะบางทีแล้วทำบุญไปไปมามาแป๊บหนึ่งก็กังวลเครียดเรื่องนั้นเรื่องนี้อีกแล้วอะไรแบบเนี้ยเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยคือคลื่นรบกวนจิตใจนะคะมันจะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะส่งกระแสสัญญาณมาแต่ไอเจอคลื่นกำบังอันเนี้ยนะคะก็เลยทำให้ อ่ะสัญญาณตกไปอีกแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเคลียร์คลื่นลบบ่อยๆนะคะตรงเนี้ยข้อเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะคะคือการเจริญสติเจริญสมาธิระงับความฟุ้งซ่านจะสมถะหรือวิปัสสนาถ้ายิ่งวิปัสสนาได้เนี่ยจะยิ่งดีมากๆเพราะมันเป็นการชำระล้างจิตอย่างถาวรไม่ใช่เป็นการแบบหินทับหญ้านะคะไม่ใช่แค่กดข่มเอาไว้นะคะแต่ว่ากิเลสภายในยังแบบว่านะคะเต็มกำลังอยู่นะคะแค่เอาหินมาทับไว้อันนี้มันไม่ถาวรแต่ถ้าวิปัสสนาเนี่ยมันชำระไปเรื่อยๆชำระไปเรื่อยๆนะคะถอนหญ้าไปเรื่อยๆถอนวัชพืชไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นเนี่ย3ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ ยุคนี้นะอ่ะข้างนอกเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรมันก็นะมันเราก็รู้กันอยู่นะคะดังนั้นเราจะต้องเพิ่มโอกาสนะคะเนี่ยใครรีบทำก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปจิตตกอย่าเพิ่งไปกังวลนะคะรีบอัดบุญกุศลเข้าไว้รีบเชื่อมพลังกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไว้นะคะและเราจะมีทางออกที่นะคะมันเป็นปัจจตังเราจะรู้ได้เฉพาะตนเองเราจะรอดค่ะ